วันนี้มี เอฟ ซี มาจากชุมแพนะคะ มาหายายลองและป้าถอนนะคะ กำลังพากันทำ YouTube อยู่ค่ะโน่นปูนั่งเซเวอยู่กินข้าวจี่บ่หรือกินอะไร <laughs> ปูนั่งเซเวอยู่คอยดู เอฟ ซี มานะคะเด้อปู่ก็นั่งยิ้มอยู่
น้องน้ำมนต์กับบ่อยู่ติจ้ะ
ฮะ
น้องน้ำมนต์น้องบ่อยู่
ไปโรงเรียนค่ะแม่
อ๋อบ่ทันได้ปิดเทอม
ยังไปโรงเรียนไหนนะปู่
สดก่อนนะ
ค่ะไปโรงเรียนยังไม่ปิดเทอมนะคะน้องโอมกับน้ำมนต์ก็
ไปโบโรงเรียนโบใด
มากินข้าวเช้าหรือกินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงจ้ะ
ข้าวเที่ยงค่ะ
อ๋อ พี่อยู่ท่าพนม
อันนี้ก็ เอฟ ซี มาจากธาตุพนมด้วยค่ะเด้อ เอฟ ซี อย่าลองประทอนแล้วก็ของพี่เป้นะคะ
วังยาง
อำเภอวังยางนะคะ
นาแก่
ค่ะ
บ้านพี่อยู่บ้านฟังแดงบ้านฟังแดงมัน
เอาตำมังฮุงมานี่คะ พอยาลองตำมังฮุงเด้อเด่นหนูไล่สดกันเด้อค่ะเด้อจักบาท แซ่บปะคะ
เขาถอนไม่เลยจะไปอาบน้
ค่ะก็ลอกก็จะเป็นเที่ยงเป็นบ่ายนะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ อย่าเผากัน
มาเด้อค่ะ มาเด้อไปกินข้าวน้ำกันค่ะ
ค่ะแซ่บๆค่ะ
น้ำหมอกข้าวไป
แก้วน้ำเฮาก็มีอยู่หลังหลังทางนะเด้อค่ะเด้อแม่
ฉันได้
ค่ะ
กินอันตะบงหุงคนดังเนาะ
ฉันได้สิบสองล้านเลยเด้
สมคำล่ำลือ
เนาะ มากินข้าวบ้านลุงพลก็จะได้รางวัลเมื่อเด้อไก่ฮอดมือแล้วมื้อนี้ ค่ะ
เพราะว่า
ถูกรางวัลแล้วก็มาหาพวกหนู
พ่อบ่แม่น
เนาะ
แต่ว่าบ่
ค่ะ
เพราะว่าบ่วงตักนี่แม่นโลด
คันฮอดมืออยู่ใส่ก็ถือแม่เอ้ยเลขกระไดหนูนอนฟาวตีลังกาฟาวก็ยังได้กินน้ำ เอฟ ซี เพิ่นถือเพิ่นก็โอนมาให้นะคะแบ่งกันเพิ่นก็ให้อยู่ค่ะทางอาหารการกินเพิ่นก็ส่งมาเลี้ยงทุกๆคนทาง YouTube อยู่นำกันนะคะกินนำกันเบิดทุกคนนะคะ
เมื่อวานนี่คือมื้อแรงวานนี่คือเห็นลาบเนี่ยอยู่
ก้อยเนื้อเมื่อคืนนี่แม่เออแซ่บแซ่บ
เหมา
เอฟ ซี มาจากชุมแพนะ ค่ะมา
เจอแล้วเมื่อเช้า
ค่ะ
เหมาส้มตำยายลองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ทัวร์ลงค่ะทัวร์ลงยายลอง
แล้วจาก
สามคันรถนะวันนี้นะยายลอง <laughs> เดี๋ยวก็มาอีกยายตอนนี้ภาคเช้าภาคเที่ยงภาคบ่ายนะพี่เป้เนาะถ้ามาก็จะมาเรื่อยๆนะคะคุณแม่ถ้ากินอิ่มแล้วเพชรก็กินกล้วยเด้อค่ะเด้อน่ะ กล้วยสุก เอฟ ซี ซื้อไว้ให้กินเด้อค่ะเด้อ
แลนละทั่วละทั่วเฮียเด้อ
ค่ะ แค่นี้เด้อค่ะกลับบ้านก่อนเดี๋ยวให้ยายลองรับแขกก่อนไปอาบน้ำมาใหม่ ค่ะแค่นี้นะคะ
มันเต็ม